สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง พลายสงกรานต์ลิฟเฟนเวิร์นะผมก็วันนี้ <laughs> น้ำฝน ทำอะไร น้ำฝนทำอะไร เอ้าทำไมไม่ปล่อยโซ่อ่ะ <laughs> ก็วันนี้นะครับ พอดีว่า คอกเสร็จแล้วเนาะคอกเสร็จแล้วเรียบร้อยนะผมก็ปล่อยโซ่น้องน้ำฝนเลยนะครับวันนี้ test ก่อน test ระบบก่อนก็คือ test ให้ลองให้น้องน้ำฝน คือปล่อยขังน้องไว้ในคอกปล่อยน้องเป็นอิสระแล้วครับผมปล่อยโซ่ให้น้องได้ ครับให้น้องได้ผ่อนคลายนะผม <laughs> ปล่อยโซ่แล้วนะครับดูทิ้งกระมังเลย ปล่อยโซ่เสร็จทิ้งกระมังเลยนะครับตอนนี้ เฮ้ย <laughs> ไหนถามความรู้สึกหน่อยเป็นไงบ้างน้ำฝนเป็นไงบ้างปล่อยโซ่แล้วเป็นไงบ้าง โอ้ผ่อนคลายเลย ถูเสาเล่นเลยนะครับตอนนี้ นี่ ในคอกนะครับตอนนี้ก็อยู่ในคอกน้องสงกรานต์นะผม ก็ลอง test น้องน้ำฝนก็คือปล่อยให้น้องได้เล่นก่อน เพราะว่า อีกไม่นานนี้ก็ไม่กี่วันนี้ก็จะเอาน้อง สงกรานต์กับคุณแม่ไม้ทองเข้ามาอยู่แล้วนะครับก็เลยเดี๋ยว อนาคตก็จะได้ปล่อยเล่น ทั้ง3เชือกปล่อยอยู่กันได้3เชือกเลยนะครับผม นี่ก็ test เป็น test ครั้งแรก <laughs> ดูชอบใหญ่เลยนะ โอ้ย <laughs> คลุกแป้งทอดแล้วชุบแป้งทอดแล้ว คนดูทุกท่านเตรียมกระทะเลยนะครับ ทอดเลย <laughs> ทอดน้องน้ำฝนเลย อุ้ยอุ้ยอาละวาดอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไหนขออนุญาตปีนขึ้นบนเหล็กก่อน <laughs> โอ้เป็นไง <laughs> ปีนขึ้นบนเหล็กไม่ได้นะผมน้องน้ำฝนจะดึงผมลงมาเลยนะ <laughs> ถ้าผมปีนเป็นนั่งบนเหล็กตรงนี้นะผมจะดึงผมลงมาเลยเพราะว่าเคยปีนแล้วเมื่อวาน มีความสุขมากแล้วสิ ปล่อยโซ่นะครับวันนี้ปล่อยโซ่ขังไว้ในคอก <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่น้ำฝนแล้วตอนนี้ช้างแมมมอส ช้างยุคดึกดำบรรพ์ แน่ ทิ้งกระมังนะครับตอนนี้เล่นดินทิ้งกระมังแล้ว ไม่ได้สนใจกระมังแล้วตอนนี้โอ้ยพูดถึงกระมังก็หยิบเลยเอานึกว่าจะหยิบกระมังโอ้เตะกระมังอีกเอา <laughs> เตะกระมังอีกเมื่อกี้ โอ้ชุบแป้งทอดแล้ว <laughs> ก็ถ้าท่านได้ยินเสียงบทสวดพระก็ไม่ต้องตกใจนะผมพอดีว่า น่าจะมีงานสักอย่าง เปิดพระสวดถึงนี่เลย ได้ยินถึงนี่เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไปดูใกล้ๆนะผมไปดูใกล้ๆนะ เอ้า ตดแล้ว โอ้ <laughs> ตดเสียงดังแท้ เป็นไงเมื่อโดนควาญโอมขังไว้ในคอก <laughs> เมื่อโดนพ่อขังไว้ในคอกก็จะโอ้โห ดู ปล่อยโซ่แล้วขังไว้ในคอกซะเลย ชอบใจชอบใจนะครับ นี่ ไม่เตะไม่เตะขาหลัง <laughs> เป็นกุลสตรีนะลูกไม่เอาไม่เอา งัด ฮะ แมว หักหักหัก ไม่ได้ไม่ได้ หาฝน <laughs> ไปแล้วไปแล้ว ชอบใจใหญ่เลยนะตัวนี้ เดินไปเดินมา จะพังคอกแล้วนะครับ ครั้งแรกก็จะพังคอกเลย เดี๋ยวก็ได้น้องสงกรานต์มาอยู่ด้วยแล้วโอ้น่าจะมีความสุขมากเลยน่าจะวิ่งเล่นเต็มป่วน เดี๋ยวถึงวันนั้นผมก็จะเอากะละมังน้องน้ำฝนออกนะผม จะเอากะละมังน้องน้ำฝนออกก่อนนะเดี๋ยวพัง เดี๋ยวพังเดี๋ยวพี่น้ำฝน เดี๋ยวพี่น้ำฝนร้องนะผมเดี๋ยวพัง ตูดมีตูดโดนน้ำฝนดูตูดที่หนึ่ง เอา โชว์ skill อะไรเนี่ยเอา โชว์ skill โชว์ skill นิดนึง เบล เอาถึงเวลาพังประตู <laughs> ถึงเวลาพังประตู เฮ้ย ไปไหน เดินเล่นหนูเดินเล่นค่ะผ่อนคลาย ปลดปล่อยพลัง น้องก็รู้นะครับว่าตัวนี้คือประตูแต่ก็เปิดพังไม่ได้ แต่ก็พยายาม พังประตู เอาเตะกะละมังเตะกะละมังอุ้ยนึกว่าได้เตะกะละมังเอา เกือบ เอาดึงหลักแล้ว ดึงหลักแล้วดึงหลักแล้ว ดึงหลักแล้วนะครับ มีความสามารถก็ดึงไป ทำอะไรนะ จะดึงหลักนะครับหลักที่ปักไว้ ไม่เป็นไรนะครับหลักนี้ก็เอาไว้กั้นข้างล่างน้องสงกรานต์ ก็คือจะกั้นอีกรอบจะกั้นอีกชั้นหนึ่ง จะกั้นให้น้องสงกรานต์ได้เพราะว่าเดี๋ยวน้องสงกรานต์หลุดเล็ดลอดไป เดี๋ยวค่อยขุดเอาใหม่ก็ได้ พยายามอะไรขนาดนั้นน้ำฝนพยายามอะไรขนาดนั้น คุณตาเป็นคนขุดนะเนี่ยน้องน้ำฝนจะดึงหลักออกแล้วอะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยเอา ดึงใหญ่เลย ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ เอาเดินมาเล่นกับพ่อแล้ว เอาเดินถอยหลังมาทำไมเอา ออกก่อน ผมไม่ปลอดภัยออกก่อน ไม่ปลอดภัยต้องออกก่อน เอาโชว์จะเอาหลักไหน จะเอาไหน จะดึงอันไหนออก ปวดเลยนะครับตอนนี้คือปวดเลยนะแต่ก็ไม่ปวดมาก ก็ตามภาษาน้องน้องก็เล่น ไม่ได้ปล่อยนานคงจะมีความสุขมากเลยก็ โอ้โหดู งัดเล่นใหญ่เลยนะครับตอนนี้ โอ้ ขนาดจะหักไหมเนี่ย ขนาดจะหักไหมเนี่ยเอา ไหนปีนคอกหน่อยเร็ว ยกสองขาหน้าหน่อย หนูทำไม่เป็นหรอกค่ะนะผม หนูทำไปแต่อย่างนี้ ท่าใหม่ ท่าใหม่นะ หน้าตีจริงๆเลยนะครับหน้าตีก้นมากเลยก้นนี้หน้าตีมากเลย อ่ะเดินไปนู่นแล้ว เดินไปเดินมาเดินไปปวดแล้วนะครับวันนี้ก็มีไลฟ์สดขายผลไม้ก็เดินไปปวดกล้วยแล้ว เอาคุณยายให้มีกี่หวี พอจะมีน้ำฝนได้สักหวีไหมครับ พอจะมีให้น้ำฝนสักหวีไหมครับคุณยายคุณป้า พอจะมีน้ำฝนสักหวีไหมดูยืนอ้อน ยืนอ้อนโว้ยอะไรเนี่ย ค่ะยืนอ้อนยืนอ้อนโว้ย นี่คุณป้านะผมก็เดี๋ยวคุณป้าป้อนแล้วกันสักหวีหนึ่ง โอ้
นี่รีบอะไรกันนักกันนะ อุ้ยดูสิ ติดคอติดคอ
มีการมองหน้ายืนอ้อนด้วย
เออเห็นเด้เอา อันนี้มาเอาดอก
โอเค ขอบคุณค่าหน่อยเร็วขอบคุณค่าหน่อยเร็ว ค่าสวยยังก่อนค่าสวย นี่ ไปเล่นต่อไปเดี๋ยวค่อยมากินต่อ <laughs> ไม่กินหนูเอาหนูจะกินอย่างเดียวดูสายตานะครับ
ไปเลยไปเลยยังถึงเวลา
พังคอกหรือเปล่า
ดู อะไรเข้าปรึกษาแล้ว
เห็นกล้วยนะครับดูสายตาก็เดินวนอยู่กับของกิน โอเคนะครับผมท่านใดที่ดูแล้วชอบใจนะผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมช่องพลายสงกรานต์ในเฟซบุ๊กครับอยู่กับน้องน้ำฝนเช่นเคย <laughs> เป็นไงบ้างครับ สนุกตั้งหาไหมทุกท่านมีความสุขหรือเปล่า ปล่อยน้องน้ำฝนครั้งแรก เดินวนตอนนี้เดินเดิน <laughs> เดินสี่เหลี่ยมแล้ว โอเคนะผมเดี๋ยวก็อีกไม่นานก็จะได้พาน้องสงกรานต์กับคุณแม่ละทองได้มาอยู่แล้วนะครับก็ เราติดตามชมได้เลยครับภายในไม่กี่วันนี้นะผมก็ ติดตามได้เลยนะครับแต่ก็จะมีทำการไลฟ์สด นะครับน้องน้ำฝนอยู่กับน้องฝนน้องกะละมังเหมือนเดิมนะครับ